ค่ำคืนยาวนาน กับความเดียวดาย และลมหายใจที่ว่างเปล่า
สารวัตรแบงค์รักความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ
แม้มีได้บอกลากัน แม้มีได้ไปส่งเธอ
ลูกน้องรักทุกคนการันตีได้ว่าแกเป็นคนดีแกเป็นคนดีตั้งแต่ที่ผม อยู่ทางหลวงนครปฐมมาครับ
สารวัตรแบงค์หรือสารวัตรซิว พันตำรวจตรีศิวกรสายบัว ได้เขียนหนังสือชีวิตของตัวเองมาถึงตอนจบอย่างสวยงาม สมาชิกในครอบครัวพากันเสียใจกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับ
คงไม่ได้เจอไม่ ลืมในความหวังดี โบกมือให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่าง
นอกจากครอบครัวแล้วก็ยังมีผู้บังคับบัญชาลูกน้องรวมถึงเพื่อนของสารวัตรแบงค์มาร่วมอาลัย โดยเพื่อนๆก็ได้เตรียมจะร้องเพลงสนสามพรานส่งสารวัตรแบงค์ในวันที่ 11 กันยายนนี้
เสียงสนเหมือนดังมนเรียกเรา วีดวอนอ่อนโอนโยนยาว รวนเขาเราเรียกเรา
ไม่ต้องห่วงว่าการจากไปในครั้งนี้จะไม่ได้รับความเป็นธรรม ความซื่อสัตย์และตรงฉินของสารวัตรแบงค์ได้ทำให้สังคมตาสว่าง มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาจัดการกับอิทธิพลของกำนันนก หนึ่งในนั้นก็คือท่านเรวัตอดีตมือปราบน้ำดีตัวจี๊ดที่ประกาศกลางรายการโหนกระแสเลยว่าจะไม่ปล่อยเอาไว้อย่างแน่นอน
กำนันนกไอ้หนูมึงอายุยังน้อย รับสาภาพไปตามตรง
และหลังจากออกรายการโหนกระแสแล้วท่านเรวัตก็ได้ฝึกไลฟ์สด TikTok เตรียมเล่นโซเชียลจะได้เข้าถึงประชาชนมากขึ้นค่ะ และใครที่ไม่มั่นใจว่าคนที่มอบตัวใช่กำนันนกตัวจริงหรือไม่ เรื่องนี้บิ๊กโจ๊กก็ยืนยันว่าจะมีการตรวจ DNA เร่งตรวจสอบหาความจริงโดยเร็ว ยังไงก็ไม่ผิดตัวแน่นอน กล้าทำขนาดนี้ต้องจับให้ได้ ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เรียกได้ว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่ออกโรงกันขนาดนี้ ประชาชนก็อุ่นใจมากขึ้นค่ะ
นะวันนี้ไม่มีใครมาเสี่ยงด้วยการไปยืนข้างกำนันนกหรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นในการมอบตัวเราตรวจ DNA ทั้งหมดอยู่แล้ว ถ้าไม่ตรงนะก็ยิ่งมีความผิดเพิ่ม
ขอให้รู้ว่าถึงตัวจะจากไป แต่คุณงามความดีที่สารวัตรแบงค์ได้ทำเอาไว้จะคงอยู่ตลอดกาล ขอให้สารวัตรแบงค์ไปสู่ภพภูมิที่ดี และขอให้การเดินทางในครั้งนี้ ใจดีกับสารวัตรแบงค์ฮีโร่ของพวกเรามากๆ